สำหรับลักษณะเนื้อคู่นะครับนะของผู้หญิงที่เกิดวันศุกร์นะครับ อาจารย์ก็เอาตำรานะครับโบราณเนี่ยนะครับมาพูดคุยกันนะครับอ่ะตำราได้กล่าวไว้อย่างไรบ้างเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีวิบากกรรมพอสมควรนะครับสำหรับเรื่องของความรัก เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นอริกับดาวราหูนะแล้วก็ดาวเสาร์นะครับ คุณจึงมักจะเสียใจหรือว่าผิดหวังกับความรักนะและเป็นบาดแผลได้โดยง่ายนะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะอารมณ์ที่อ่อนไหวและก็ช่างจดช่างจำนะครับ หากนะพยายามศึกษาธรรมะหรือว่าใช้สติปัญญาเนี่ยนะครับหรือว่าให้อภัยกับตนเอง แล้วก็ให้อภัยกับคนอื่นให้มากเนี่ยนะครับ ชีวิตแห่งความรักก็จะมีโอกาสพ้นจากวิบากกรรมได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็มีความรักที่ไม่เจ็บปวดในชีวิตได้อย่างแน่นอนนะครับ หากคุณจะเลือกใครสักคนเนี่ยนะครับเป็นเนื้อคู่นะก็จะต้องดูว่าเขาเป็นคนที่ไม่พูดมากนะหรือว่าเป็นคนที่มีความเป็นสุภาพบุรุษนะแล้วก็เป็นผู้นำทางความคิดได้นะครับนะมีลักษณะนิสัยเนี่ยที่ใจเย็นนะครับก็เพราะว่า <laughs> ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่วูบวาบได้ง่ายนะครับลักษณะเนื้อคู่ของผู้หญิงที่เกิดวันศุกร์เนี่ยเป็นคนที่รูปร่างสูงนะหรือว่าสันทัดนะไม่เตี้ยเพราะคนเพราะคุณเองเนี่ยไม่ชอบคนที่เตี้ยกว่าคุณนะครับผิวค่อนข้างจะสองสีหรือว่าโทนดำแดงนะครับ ถ้าหากจะขาวเนี่ยก็ต้องขาวที่แบบไม่ซีดจนเกินไปนะสังเกตว่าเป็นคนที่มีคิ้วดกนะครับและจะเสริมเขาเรียกว่าจะเสริมนะกับชีวิตคู่ในการสร้างฐานะด้วยกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับลักษณะของเนื้อคู่เนี่ยของผู้หญิงที่เกิดวันศุกร์เนี่ยนะจึงต้องเลือกผู้ชายที่ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะครับแต่ก็มีอารมณ์นะสนุกสนานร่าเริงด้วยขรึมเกินไปคุณก็ไม่ชอบนักนะครับยิ่งผู้ชายที่เรียนเก่งมีความสามารถดีคุณจะแอบให้คะแนนเป็นพิเศษนะแหมเขาเรียกว่าจะหลงจะรักเป็นพิเศษเลยนะครับนะอ้าวยังไงก็ขอบคุณที่ตามรับฟังคลิปนะครับ